แฟนคลับไม่ทันตั้งตัว หลังพระเอกดังแดนมังกรคนนี้ประกาศแต่งฟ้าแลบ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกซุปตาแดนมังกร สวี่เว่ยโจว ที่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้โพสต์ประกาศ ลงเหวยป๋อว่าตัวเองนั้นมีครอบครัวแล้ว ซึ่งเวลาที่โพสต์นั้นก็มีความหมายมากคือเวลา สิบสามจุดหนึ่งสี่ น.ซึ่งเวลาที่ลงมีความหมายว่า แปลว่าตลอดหนึ่งชั่วชีวิต โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสมุดทะเบียนสมรสคู่ พร้อมข้อความว่าชีวิตนี้โชคดีมีเพียงคุณเท่านั้นไม่แปรเปลี่ยน ซึ่งเป็นการประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบแบบไม่มีสัญญาณอะไรมาก่อนเลย งานนี้แฟนๆก็ร่วมแสดงความยินดีและอยากรู้ว่าเจ้าสาวผู้โชคดีคนนั้นเธอคือใครกันนะสำหรับสวี่เว่ยโจวหรือทิมมี่สวี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร จบการศึกษาจาก National Academy of Chinese Theatre Art เขามีความสามารถด้านดนตรีอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือแต่งเพลง สวีเว่ยโจวเป็นศิลปินคนแรกที่สามารถก้าวขึ้นไปสู่อันดับที่หนึ่ง ทั้งบน China V Chart และ Billboard China ได้ในสัปดาห์เดียวกัน และยังเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกจากแดนแผ่นดินใหญ่ที่ได้มาจัดคอนเสิร์ตในประเทศเกาหลีใต้ แถมยังเป็นศิลปินจีนคนแรกที่ได้รับเชิญอย่างเป็นทางการจาก กิเวนชีให้มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในงาน สองพันสิบเจ็ด Men Paris Fashion Week ที่ประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ